นี่ จุ่มไว้ โอ้ ถึงมาจะมันแซ่บหลายเด้อ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ก็ตับงัวครับ บ่าวจาคือเก่าแหละครับ แก้คาว คาวเดียว คาวเดียว คาวเดียวเบิด <laughs> ผู้ใดก็เป็นคนบอกไหมว่าคาวเดียว คาวเดียวเบิดนี่ไหมครับ นี่ทีมงานอยู่ในห้องนี่แหละครับ นะครับ ก็สุดเท่านั้นตั๊ว ตับงัว มาตั๊วพี่น้อง เอาก่อนำกัน เอาเบิ่งหน้านำเนี่ย <laughs> บินครับ โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วตับงัวนี่ เน้นๆ นะครับนี่ เน้นๆ เลย นี่ครับ เป่งๆ แจ่วบีกับเพี้ยต้ม หอมหวาน หวานสุดยอดอยู่แล้ว เกลือส่วน จังซี่ละ ซี่ซะ นี่ ผมเอาหนังบางที่หุ้มไอ้ ตับออก มันหยาบนะครับ เดี๋ยวมันสิ เป็นแต่เนื้อตับจั่งซี้นะครับ ผมว่ามันหย่ำง่าย มันเหนียวด้วยครับ ไอ้ผ้าที่จะถุงห่อตับที่เป็นใสๆ อะ ขาวๆ อะ ตับงัวนะครับเด้อ ตับวัว ไว้นี่ละ ขวมแล้วล่ะ กล้องดวงใจ เขาเอิ้นกล้องดวงใจนะครับ ภาษาผมครับ <laughs> ไอ้อีกหน่อย ครับ บ่กินบ่ถึงครับ บินต่ำมาแล้ว มันสิไหลไปวัน จัดการมัน ต้องล้ำไปจริงๆ นะครับ ไหลพร้อม <laughs> ทำอะไรบ่ได้ครับ โอ้ ตับงัวนี่บ่ได้กินโดนแล้ว มันซื้อมากับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านทาง ทางผ่านบ้านหนองวัดป่า ที่เป็นคนพม่ามั้งครับ มันเปิดเสียง คนไทยก็เฮ็ดอยู่ครับ แล้วครับ เขาก็มีผู้มาเฮ็ดเนาะครับ บ้างเลย ทางผีก่อน นี่ ใส่หัวแมน พี่ จุ่ม จุ่มนี่เบิด ตักเอาน้ำแจ่วนำ ว้า สุดยอดปานนี้ตั๊ว ตับหมู ตับงัวก็ได้ ตอนใหญ่หน่อย นี่ครับ เป่งเป่ง <laughs> มาครับ มาเลย นี่ กดเอา ตับเน้นๆ เน้นตับ เอานี้นะครับ มา เอาขวามกันเฮา สามดีวะ เอาสามเลยสิ เอาสามมาจัดไป <laughs> สามน้อยๆ เอาหลายครับ ตั้งหน้าตาไปแล้ว ทักทายครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน กินลงไป เดี๋ยวมันแซ่บ ตายแล้วบ่ได้กินหรอก ให้เขาล่ำลือไปเลยในโจทย์ยุทธจักรเนี่ย ยิ้มมาได้นี่แหละ นี่ จุ่มไว้ จุ่มลงไป ตักเอาบัดนี้ นี่เป็นไง โอ้ ถึงมาจะมันแซ่บหลายเด้อ คนอีสานมันเฮามันม่วนย้อนไอ้น้ำขาวนี่นะครับ ถ้าบ่มีบ่เป็นเวียก นี่ครับ เราไม่ตรงนี้ บอกกันบ่รู้เรื่อง ตีกันก็บ่ม่วน โอ้ย ครับ หมอลำ หมอลำมาไหนบ่ต่อยกันเนี่ย มันตีกันเนี่ย โอ้ย บอกกันเนี่ย หมอลำบ่ม่วนหรอกครับ เป็นคือบ้านกันเบิดมั้งผมว่าเนาะครับ เพราะว่าบ้านใดก็มีแต่ของแท้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่มาเบิ่งบ่าวจา เขาบอกว่าผมมารยาทบ่ดีนะครับ บางคนก็ได้ครับ มันคือจั่งจิโก้จั่งซี้นะครับ มันก็เป็นจั่งซี้เนาะครับ สิว่าจั่งใดครับ ก็เป็นตัวเองหลายที่สุดนั่นแหละครับ ผมก็บางทีก็หลายที่สุดก็บ่ดีนะครับ ผมก็พยายามหลบอยู่นะครับ ถ้าติติงมาผมก็หลบให้อยู่ครับ บ่แม่นว่าสิเป็นบ่เอาใจแฟนๆ นะครับ แหม มื้อนี้แหม สามเที่ยแล้ว มันสิโบกง่ายๆ สองเที่ยเนาะ แรงวัน เขายังเสียมันเป็นอย่างนี้ครับ ลองมึงเด้อ <laughs> โอ้ มันตื่นนะครับ เตรียมลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับ ผมต้องขอโทษขออภัยนะครับบางคลิปสุกบางคลิปว่าออกมาบ่ดีจริงๆนะครับ แต่ก็อยากยินดีนำเสนอขอบคุณที่อยากให้ผมได้แสน เพื่อได้โล่ YouTube ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายขอบคุณที่ทั้งติติงกันมานะครับว่าก้าวผมบ่ได้โกรธเกลียดนะครับ ถือว่าเป็นครูนะครับ ที่แนะนำนะครับ เพิ่นเบิ่งมาหลายช่องใช่นะครับผมก็บ่มีโอกาสไปเบิ่งเพิ่นเท่าใดเพราะว่าผมบ่ค่อยมักเบิ่งคน ผมก็เฮ็ดตามมือเหียงผมนี่แหละครับ มักก็ ขอบคุณบ่มักก็ แล้วสุดแท้แต่วาสนานะครับ สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอนบางทีอาจถือลอตเตอรี่ก็ได้ครับ <laughs> โอเคครับนะ ขอบคุณที่เบิ่งจบด้วยครับ กินนี้ก็ละ แต่ว่า อยากให้คลิปมีคุณภาพ เจอไหมครับผม ไม่กินอยู่ครับ